ขอกราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสู่คู่สู่คนบ่ว่าสิเป็นพี่น้องฝั่งไทย และพี่น้องทางต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับท่านเข้าสู่ ช่องบ่าวแอร์ช้ยบุรีอีกแล้วพ่อแม่พี่น้อง กามื้อนี้กาบ่าวแอกะได้เข้ามาหาแม่เฒ่า ตุอีกแล้วเนาะ กะ มีผู้ใหญ่ใจบุญเนาะทางต่างประเทศเนาะเพิ่นก็ได้ฝากเงินมาให้ ไอ้แม่เฒ่าเพิ่นเนาะไว้เป็นค่ารักษาเนาะที่ว่าเพิ่นป่วยอยู่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย กะเดี๋ยวบ่าวแอสิเอาเงินไปมอบให้เพิ่นเนาะกะมื้อนี้บ่าวแอก็ได้เดินทางมาอยู่ที่ บ้านเพิ่นแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยกะเดี๋ยวไปติดตามรับชมพร้อมกันพ่อแม่พี่น้องเนาะ กะมื้อนี้กะ เพิ่นกะมุงหลังคาแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย แต่ว่ายังบ่ทันได้ใส่ฝาใช่หยังเนาะ สบายดีแล้วบ่าวลูก
สบายดีลูกละ
สวัสดีท่านผู้ชมเด้อสบายดีท่านผู้ชม
สบายดีสบายดีสบายดีลูกละ
สวัสดีลูกป้าหน้าเด้อ
ทุกคนสบายดีแม่ป่าเนาะเนาะ
เออ
สบายดีสบายดีสบายดีเด้อลูกละ
สบายดี เออมาแล้ว พากันไปเฮ็ดหยังอยู่นี่นะ
เก็บไม้
<laughs> เก็บไม้เก็บหยังบ่
เก็บไม้เนาะลูกเนาะไม้เศษ
เก็บเศษตะปงตะปูเนาะ
เก็บไม้เศษ
ไปนั่งอยู่พุ่นได้
ไปลูก ไปขึ้นไปหาแม่ใหญ่ไป
อืม ครับ
แม่ใหญ่พี่
เพิ่นก็มื้อนี้เพิ่นไปหยังก็สั่งไปแล้ว
เพิ่นไปทิมทงสการ
โครงการเนาะเพราะว่ามีคนเสียในบ้านเนาะพี่น้องก็
โดย โดยโดย
เพิ่นก็หยุดก่อนมื้อนี้เนาะเพิ่นก็ยังได้ใส่ฝาอย่างเดียวกับเฮ็ดบันไดพ่อพี่น้องเอ้ย ยังใส่ฝาใช่หยัง
พี่น้องเพิ่นเสีย
เออพี่น้องเสียเนาะ
เออ
ไปขึ้นเทิงบ่
บางทีหาแม่ใหญ่เขาสิลูก พี่มานั่ง
หาไม่ใหญ่แล้ว
แม่ใหญ่เด้อ
ไม่ใหญ่ก็นอนอยู่นะ
แต่แม่ใหญ่ก็นอนอยู่แม่ใหญ่ก็ได้
นอนเลย กด
นั่งลง
เออนับมานั่ง
เตียงก็ได้
สบายดีไหมเท่าสบายดี
สบายดีสบายดี
สบายดีสบายดี
สบายดีลูกหลานสบายดี
โอ้เป็นไปพุ่นก็ได้
เป็นได้สบายดีอีหล่ะ นั่งพี่ลูกนั่งพี่ข้างหน้าแม่พี่นั่งพี่
พี่บ้ามานั่งพี่ละมานั่งพี่ เออมานั่ง
นั่งงามๆลูกหลาน สบายดีพี่
เป็นยังไงอาการ ไข้ยังไง
ยังวินอยู่มิงเหม่งมังมังอยู่
ยังวินอยู่บ่ แต่ยืนกล้องออกมานะ แต่ยังวินยังกินข้าวกินน้ำได้อยู่บ่เดี๋ยวนี้
กินก็กินไปจังซั่น มันยังกินข้าวบ่แซ่บ
กินก็บ่ กินข้าวบ่แซ่บเนาะ
โดย
นอนบ่หลับอีกบ่จัก <laughs> แล้วนอนหลับอยู่บ่
รับบ่รับกับบัดซักยามาหาสิรับ
ซักยาบ่ กมื้อนี้ก็เมื่อกี้นะให้แม่ตู้เพิ่นโทรไปหาหมอเขาเอิ้นหมอหยังก็
จักชื่อเพิ่นจักไดแหละบ่ได้ถามชื่อเพิ่น
แต่ว่าเพิ่นก็ประจำการอยู่ในอันสุขศาลาแล้วอะเนาะ
อยู่ แม่นแหละ
สุขศาลาแต่ว่าเพิ่นก็สิมาให้เนาะ
มา11โมงเพิ่นว่า
มาให้เพิ่นนั่นมาตรวจเบิ่งแล้วก็เข้าสลอกสโลมให้บ่หรือว่าเป็นจั่งใด
เขาสิรู้มันแหละ
เข้าสโลมเนาะแบบบ่มีเหือมีแรงเนี่ยบ่หรือจั่งใด
มันบ่ได้มีแห้งมันเมื่อย
เมื่อยเนาะ
ย่างไปใช้กันเมื่อยกินแหละ
เพิ่นดอกเนาะ บ่ได้เฮ็ดของหนักของหยังบ่บ่ได้จับของหนักของหยังบ่ ธรรมดาเนาะ
แต่น้ำก็ยังบ่ทันได้อี้ เพิ่นอี้วให้ได้อาบเพิ่นบ่อี้วให้แล้วก็บ่ได้อาบนี่แหละ
อาบบ่ เบาๆหน่อยนี่บ่นั่นนะ
โดยใช่ไหมลูก
โดย
เก่งนะ สูบน้ำให้แม่เฒ่าบ่
โดยค่ะ
โดย
ดีแล้วขยันนะ ก็มื้อนี้บ่แอก็สิเอาเงินไว้ให้แม่เฒ่าเพิ่นเนาะ ไว้เป็นค่ารักษาพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เพราะว่าหมอเพิ่นก็สิมาเนาะ
นางงามๆที่ลูกจะมานั่งแน่นั่น นางงามๆนางงาม
ตอบบอก
ๆนางงามๆอยู่ดีๆอยู่ดีๆ
จักอยู่ไสของมัน ก็ <coughs> มีผู้ใหญ่ใจบุญจากต่างประเทศเนาะเพิ่นก็ได้ช่วยค่ารักษาให้แม่เพิ่นก็เป็นเงิน300,000กีบพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็ไว้ให้แม่เพิ่นเป็น ค่ารักษาหมอเนาะ
โดย
ก็ได้มอบให้แม่เพิ่นเด้อ <laughs> โดยเอาไว้ให้หมอเพิ่นมาก็คือก็สิบ่แพงปานใดแล้ววะเนาะเข้าสโลมค่าอิหยังเนาะ
ยังวะ สิประมาณแสนปลาย
แสนปลายเนาะเข้าสโลมทะเลมาหยังกันนะ
โดย ปานนั้นแหละ
บ่าวแล้วอยากได้คือกันเนาะ
ได้
ขอบมกขอบใจหลายๆแล้วเฒ่าแก่ก็ได้
<laughs> อยากได้เนาะ
เพิ่นอยู่ดีมีแฮง
เบิ่งขออนุญาตนิดไหม
ให้เพิ่นมี
พรให้เพิ่นก็ได้
ให้เพิ่น
เพิ่นก็ชื่อแม่แม่มเนาะแม่แม่มเพิ่นก็เห็น
ให้เพิ่นอยู่ดีมีแฮงแหละ แม่แม่มเจแม่มเนาะ
เจ๊แม่มที่ว่าอยู่ไอ้
อยู่
อเมริกาบ่เนาะพ่อพี่น้องเนาะต่างประเทศพุ่นล่ะเพิ่นก็ได้ช่วยมาเนาะ
ป้า อยู่ ต่างประเทศ เขาขอบมกขอบใจแม่แม่มเนาะเจแม่มให้เพิ่นอยู่ดีมีแห้งเพิ่นสดเพิ่นสวยก็ได้
นบมือกันล่ะนบมือนบมือกัน อืม
เออให้เพิ่นเบิ่งเพิ่นแย่งเพิ่นเบิ่งเพิ่นแย่งให้เพิ่นอยู่ดีมีแห้งเพิ่นมีความสุขความสบายเพิ่นก็ได้ บ่ให้เพิ่นมีความเจ็บความไข้เด้อเจแม่มเอ้ยให้อยู่ดีมีแห้งให้มันให้ยืนเด้อ
สาธุเนาะ ก็ขอให้เพิ่นสุขภาพแข็งแรงความเจ็บจะได้ความไข้อย่ามีเนาะพ่อพี่น้อง
ขอให้เพิ่นสุขภาพแข็งแรง ความเจ็บบ่ได้ความไข้บ่ให้มีเพิ่นก็ดีให้เพิ่นสุขกายสุขใจ ศาสตร์นี้ศาสตร์หน้าก็ได้ให้เพิ่นนั่งกองเงินกองคำเด้อเจแม่มเอ้ย
โดย สาธุเนาะพ่อพี่น้อง
สดสวยผู้ทุกข์ผู้ยากก็ได้
นบแบบนี้นะนบแบบนี้
นบนะแม่ล่ะนบนะแม่
นบได้ไหม
นบอีหลานบนะแม่ย่อมือได้แม่ลูกย่อมือได้นี่เจแม่มเอ้ยฉัน เลี้ยงอันอีลาให้ใหญ่เป็นผู้สาวเด้อค่ะ นั่นลูกเนาะ
มาเอ็ม
อันนี้ก็อมอันนี้ตลอดเลยเนาะ
อมตลอดอันนี้ก็ดีไว้สิซื้อใหม่ให้กับมึงบ่มีเงินนั่นล่ะเนาะแหวก็ดีตั้งแต่เกิดพุ่นได้แหวอันนี้ก็ได้
เว้นี่ได้ป๊าดจักได้จักปีแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มันก็แซ่บอยู่บ่ล่ะนะ <laughs> มันก็เก่ามันก็ดำแล้วเนาะ
ดำแล้วทัดเรื่อยๆก็ดำยังดำอยู่มันเก่าแหละ โอ้ยเจแม่มอยู่ต่างประเทศพุ่นเนาะ
อืม
ให้เพิ่นอยู่ดีมีแห้งเพิ่นสดเพิ่นสวยก็ดีเบิ่งเจ็บเบิ่งไข้นั่นแหละเนาะฝากเงินมารักษา แม่ใหญ่ ให้เพิ่นอยู่ดีมีแห้งมีความสุขความเจริญ ให้เพิ่นได้นั่งกองเงินกองคำเพิ่นก็ได้ ชาตินี้ชาติหน้ากะ นั่นแหละ
อันนี้ก็ยังบ่ทันได้ได้จักรยาน
<laughs> เออ
ผู้ใหญ่ว่ายังบ่ช่วยเนาะบ่ได้จักรยานขี่เนาะถ้าได้ก็ปั่นปั่นไปไสไป ซื้อของซื้อกินอยู่บ่หรือจั่งใดหรือว่า
ใส่ไปหันไปนี่ไปแล้ว
ไปเนาะถ้าได้จักรยานได้หยังอะเนาะ
พอได้ใช้ กันเพิ่นมีจักรยานก็ดี นี่แหละน้องนี่แหละไปหันไปนี่แม่อุ้มบ่ได้เลยกะ
เอาใส่
พอได้ใช้ท้ายรถ
ซ่อนแพ้อยู่บ่
แท้แล้วสอนน้อง
สอนน้องอะนะน้องคือว่าใหญ่กว่า
<laughs> สอนแท้
แพ้เนาะ
เขาตั้งเถื่อเขาเมื่อบานเขาตักเขาตักนั่นให้กะสอนใช้รถ รถบ่มีโชว์หันแหละออกมาตีนยันออกมาแหละ
<laughs> ข้าวสารน่ะนะ
<laughs> แม่ถือบ่ได้เออเขาชานนั่นแหละ เขาตักให้ผู้ละโล2 โลแล้วก็ถือออกมาบ่ได้ก็ พาดสิท้ายรถถีบเพิ่นนั่นแหละ
บ้านไหนบ้าน
บ้านน้อยนี่แหละแล้วก็บ้านน้องกุ้งผัดเมื่อผลก็ดี
โนน แต่ว่าเจ้าอันบ่ค่อยรู้จักไผบ่ก็แถวบ้านพีน บ่รู้จักบ่ บ่เจ้าเป็นคนบ้านพี่บ่
ข้อยเป็นคนอันเซโนคนใดข้อยหัน
ซิโนมาเลยบ่
นี่แม่ใหญ่บ้านน้องกุ้ง บ้านละ
บ้านหนองกุงเนาะ
บ้านน้องกุ้งบ้านน้อยนี้แม่ใหญ่ค่ะ
อืม
ข้อยหันอยู่เซโน อยู่แถวขุมชามนี่ บ้านพี่นี่บ่รู้จักไผดอกบ้านพี่นี่แม่ไปไกลมาไกล เรานี่อยู่บ้านน้องกุ้งนี้บ้านเกิดเมืองนอนเรา
ก็ โอเคพ่อแม่พี่น้องเนาะมื้อนี้ก็ได้แวะเข้ามาหาเพิ่นแล้วก็มาเบิ่งไอ้เรื่องเรือนนำเนาะแต่ว่ามื้อนี้เพิ่นก็ช่างก็บ่ว่างพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็ เพิ่นไปส่งสการคนเนาะ
โดย
ที่ว่าเพิ่นคนในบ้านหรือว่าญาติพี่น้องเพิ่นเสียชีวิตเนาะ
ญาติพี่น้องเพิ่นเสีย
เสียชีวิตแล้วก็ มื้อนี้ก็ยันน่าจะเป็นมื้ออื่นเพิ่นล่ะคิดว่ามื้อนี้สิแล้วได้เนาะ
โดย
<laughs> แต่ว่าเรื่องไอ้ ขึ้นอยู่เรือนใหม่นี่ก็เฮ็ดผูกข้อต่อแขนน้อยๆเอาบ่หรือจั่งใด หรือว่าเฮ็ดอยู่บ่
ชุดแล้วแต่ลูกเว้าแล้วอันนี้หันผูกก็ผูกเนาะ
อ้าว <laughs> อืม
เว้านำแม่นี่เว้า คันว่าลูกว่าผูกแล้วก็ผูกได้แม่บ่ได้เว้าได้ได้
อืม
ไก่หันมีอยู่ไก่น่ะ
อืม
พอได้ผูกแขนน่ะ
ผ้าผูกข้อผูกแขนได้จะมีอยู่บ่
มีอยู่ไผผูกคอผูกแขนก็ดี
เฮ็ดน้อยๆเอาพอ
เฮ็ดใส่ผ้าขาว
แล้วก็ลืมถามเนาะก่อนสิเฮ็ดเฮือนเฮ็ดหยังก็ได้ครอบเจ้าที่เจ้าทางอยู่บ่
คอกคอก
ครอบบ่เพราะว่าย้านเพิ่นทักเพิ่นท้วงไงแต่เก่าก็บ่ได้เห็นเจ้าเจ็บไข้ธรรมดานะตอนเข้ามาบ่พี่น้องเอ้ย
คอก
ก็หลังจากปลุกเฮือนลงหยังเพิ่นก็เริ่มไข้เริ่มหยังก็ครอบเพิ่นใหม่นี่เด้อเอิ้นที่เพิ่น
อืม
ก็
ประคอบได้เศร้านี่
ครอบแล้วบ่
มันมืออันสิย่อเขาก็ครอบ
อืม อืม
ครอบแม่เจ้าเพิ่น
เพราะมันเสียงดังเสียงหยังเพิ่นเฮ็ดไอ้
แม่นนั่นแหละ
นั่นก็ครอบเพิ่นยัน เพิ่นบ่ฮู้
ได้หน้ากับเพิ่นเอิ้นใส่ได้เด้เจ้าถิ่นเจ้าทานก็ได้เอิ้นใส่ได้
อืม จะบ่ไข้แน่ว่าจักเนาะก็คือเข้ามาตอนนั้นก็บ่ได้เป็นหยังนะปกติดีเพิ่นก็เลยไปย่างไปหั่นไปนำหลานไปหยังก็ยังได้อยู่เนาะ
เพิ่นทวงสิได้เฮือนใหม่
อา ก็เลยว่าก็เห็นผู้ใหญ่เพิ่นว่าลองกันถ้าว่าถือเนาะก็ถืออยู่แล้วเนาะบ้านเฮาเนาะ
แม่นและถือคือกันนั่นแหล้ว
ถือ ก็ได้เอิ้นได้หยังใส่เนาะเพราะว่า
เอิ้นและเอิ้นบอก
อืม
บอกเลยเด้
อืม
ปงพะวานแล้วมันสิย่อเฮือนน่ะก็ดีให้เพิ่นกินง่ายออกมันสิตั้งเฮือนตั้งศาล
นั่งอยู่นั่ง
นั่งงามๆลูกนั่งงามๆเออนั่งงามๆ
นั่ง อืมนั่งงาม
พุ่นผู้เพิ่นอยู่เจ้เพิ่นอยู่พุ่นต่างประเทศพุ่นเห็น
เพิ่งว่ากัน
เจ้ใหญ่เพิ่น
อันนี้ใช้ได้อยู่บ่นี่เอาเด้อ
อันนี้ถูกยากก็ตี
<laughs> ถึงยากกัน
ถูกยา
อืม
ขอบใจเด้อแม่ขอบใจเด้อแม่ลูก
ถ้าบ่าวนี่ก็ 5,000ก่อน
ขอบใจเด้อแม่ ขอบใจเด้อบ่าวแม่ลูก
ใจจะเบา
โดยโดย
ขอบใจเด้อแม่เอ้ยขอบใจบ่าวขอบใจเด้อบ่าวจ้ะ
เพิ่นก็บ่ค่อยเว้าปานใดนะ
พ่อแอนะแม่
เพราะ
ขอบใจเด้อพ่อแอจ้ะลูก
อืม
ขอบใจดู อีลาไปพ่อแอ บอกได้ไหม ในได้จะเอิ้นพ่อแอจ้ะ
แต่ก็เพิ่นก็บ่ได้ค่อยคือแม่ว่าปานใดนะแต่ว่าตาแต่หยังก็คือคล้ายๆอยู่ตา
บ่คือ พ่อ ไปทางพ่อ
ไปทางพ่อเนาะ เอาก็โอเคพ่อพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็บ่แอก็สิได้ ขอตัวกลับก่อนพ่อแม่พี่น้องเอ้ยบ่แอก็สิไปธุระต่อเนาะก็
ขอได้ไป โดย
มื้อนี้ก็มามอบเงินมอบคำแล้วก็ให้ แม่เฒ่าเพิ่นโทรหาหมอเนาะโทรหาหมอมาตรวจเพิ่นเพราะว่าแม่เฒ่าเพิ่นก็บ่มีรถมีรางเนาะก็
โดย บ่มีรถมีล่างแล้ว
แล้วก็
ให้เพิ่นเข้ามาหา
หมอฮะก็หมอเพิ่นอยู่ในสุขศาลาใกล้ๆนี่แหละพ่อพี่น้องเนาะก็เพิ่นก็สิได้เข้ามาประมาณ 11 โมงพ่อพี่น้องมาให้ตรวจเบิ่งแล้วก็เข้าน้ำเกลือเนาะเข้าน้ำเกลือให้เพิ่น
โดย
ก็โอเคมื้อนี้ก็ลูกก็ขอตัวกลับก่อนเนาะสบายดีเด้อสบายดีน้องลาสบายดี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 
สบายดีลูกสบายดีสบายดี
สบายดี
อุ้ย
โอเค ก็โอเคพ่อพี่น้องเนาะก็ได้มอบเงินมอบ ให้แม่เฒ่าเพิ่นไว้ จ่ายค่ารักษาเป็นหมอนะหมอเพิ่นก็สิมาประมาณ 11 โมงพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็ มื้อนี้ก็บ่แอก็สิมาอัปเดตเบิ่งเรื่องเรือนนี่แหละเนาะอันไม้ตัวนี้ก็เพิ่นสิเฮ็ดบันไดเนาะเฮ็ดบันไดให้ยายเพิ่นแล้วก็เฮ็ดราวไอ้จับขึ้นเนาะจับขึ้นบันไดแต่ว่ามื้อนี้ก็ทางช่างเพิ่นก็บ่ว่างพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็ เพิ่นก็ได้ไปส่งสการคน ตายเนาะ ว่าเพิ่นก็เป็นญาติพี่น้องเพิ่นนี่แหละ ก็น่าจะเป็นมื้ออื่นพุ่นแหละพ่อพี่น้องเนาะมื้ออื่นเพิ่นสิมาเฮ็ดให้เนาะ กะโอเคพ่อแม่พี่น้องเนาะมื้อนี้กะบ่าวแอก็ได้เข้ามามอบเงินมอบคำให้ทางแม่เฒ่าเพิ่นไว้เป็นค่ารักษาพ่อแม่พี่น้องเอ้ย กะเพิ่นกะได้บ่สบายแล้วก็เป็นไข้เป็นเมื่อยเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะกะมื้อนี้กะมีผู้ใหญ่ใจบุญจากต่างประเทศเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะเพิ่นกะได้ฝากเงินมาให้แม่เฒ่าเพิ่นเนาะเป็นค่ารักษาพ่อแม่พี่น้องเอ้ยกะก่อนอื่นก็ขอขอบคุญขอบคุณเด้อผู้ใหญ่ใจบุญเด้อกะเพิ่นก็ชื่อแม่แม่มนี่ล่ะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็ขอให้เพิ่นอยู่ดีมีแฮงความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีเด้อก็ขอให้เพิ่นปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้สมดังความปรารถนาของเพิ่นเนาะก็ขอให้เพิ่นร่ำรวยร่ำรวยเนาะ กะมื้อนี้กะบ่าวแอก็สิได้ขอตัวกลับก่อนพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็ขอกราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสู่คู่สู่คนที่เข้ามารับชมคลิปบ่าวแอก็ขอกราบสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง